ปลานี่มันกินนะลอยน้ำนะ
ลูกค้าโทรมาแต่เช้าแล้วครับ เช้านี้ครับ บอกน้ำเข้าเครื่องรถ บอกล้างรถแล้วน้ำเข้าเครื่องครับ
มันไม่กินหน้าดีเนาะ
ผมก็บอกลองมาดูก่อน ว่ามันเป็นอะไร มาถึงก็ถามเลยว่ามีกรองอากาศไหมเช็คดูกรองอากาศมีกรองอากาศครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแค่ปลั๊กหัวเทียนกับหัวเทียนนี่แหละครับ แต่อาการลูกค้าเขามีอาการว่า
ตังก็ต้องให้แม่
ต้องทำเครื่องรถ
นะเขาผู้ใดก็ใครกดแม่
บอก ลองแค่เบื้องต้นก่อน จะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ตังชมรมมั่งตังอะไรมั่งก็ไม่รู้
พอลูกค้าก็ไม่ค่อยมี ทุนทรัพย์เท่าไหร่ เราก็ทำเบื้องต้นให้ก่อนครับ
หนอนนางยางมาจะเขียนติดไหม กระเป๋าก็ขาดคนกระเป๋าก็ได้ก็ตังไม่มีบริจาค
ก็เป็นอย่างที่คิดครับ เป็นแค่ปลั๊กหัวเทียนกับปลั๊ก กับหัวเทียนที่มัน โดนน้ำครับ มันเสื่อมสภาพครับ เลยใช้ได้ปกติ ติดแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ ก็ไม่ต้องเสีย ตังค์มากครับ ความซื่อสัตย์กับลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญครับ
บอกรอนี่เดี๋ยวเขาก็ออกมาเลยว่าไม่รอแล้ว
เรามีความซื่อสัตย์ ในอาชีพของเราครับ เราก็
เออพวกนั้นที่เรา
จะอยู่ได้นาน
เขาพูดมันนี่แม่จ๋า
มี
คนเป็นกระบอกนะ
ความน่าเชื่อถือ ถ้าหากว่าเรา ไปทำเกินมากกว่านี้
ฟัน แล้วก็จะโม่กับมั้ง
ก็บอกไปได้ครับว่าล้างหัวฉีดด้วยอะไรด้วยก็ได้ครับ
จะบังคับผมไปโรงเรียนทำอะไรก็ได้แม่พอดีอ่ะ
แต่ว่าเรา
ไป ได้
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ
ต้องไป
เราเอาไว้โอกาสหน้ามา ดูแลซ่อม
อยู่วังกระบะมาซ่อมรถในบ้านเนี่ย
กันใหม่ครับ ก็เลยใช้จ่ายแค่
โอ้มันต้อง
หัวเทียนครับ ปลั๊กหัวเทียนครับ
แล้วไปทำงานมังกรทั้งคู่เลยเหรอ
เคสนี้ก็ถือว่า
ปลาเขาอ่ะ แล้ว
เสร็จสมบูรณ์ครับ ได้ใจกันไปครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ
ว่า
ร้านต้นกล้ายินดีให้บริการครับ
ขายของที่ห้องเรียนกัน
ทุกคนทุกท่านครับ ทุกลูกค้าทุกระดับทุกประทับใจครับ
แล้วก็ทำ ข้างบ้าน เข้าต่อได้ หลัง
ขอให้ยิ่ง
ข้าวเป็น
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบคลิปครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ไปได้แล้วก็ปีหน้าค่อยเข้าโรงเรียนปกติ
ไปถามเขาเขาบอกรับ2 ขวบครึ่งเลย
เอ้า
ไอ้คน ลูกที่ปัวลูกกำนันปัว
โอ้ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งนะ
เนอะ2 ขวบครึ่งไปคุณเจมส์แล้ว
แล้วหนูทำไมก็ขึ้นวันสับสนมั้งหนูตอบก็ขึ้นไม่ได้
ก็ไปเรียนตรงนี้ก่อนเนี่ย
นานแล้วลูกอายุ20แล้วอะ
ลูกปัวแล้วก็2 ขวบครึ่ง
อ๋อ2 ขวบครึ่งโอ้ฝากยายไปก่อนนะ แต่ก็หูไม่ดีตามหลานทันบ่นะ
เรียน
หูไม่ดีตามหลานทันบ่นะ
อ่าน